ตามข่าวกันต่อที่จังหวัดลพบุรีนะคะ เจ้าคณะภาค 3 ค่ะ มอบบ้านแก่ผู้ยากไร้ ตามโครงการสังฆประชานุเคราะห์แก่ประชาชน ผู้ฐานะยากไร้ในพื้นที่อำเภอเมืองลพบุรี เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ พระพรหมกวีกรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าคณะภาค 3 วัดกัลยาณมิตรกรุงเทพมหานคร เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ว่าที่ร้อยตรีทรงพลแป้นแก้วรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี เป็นประธานฝ่ายฆราวาสในพิธีมอบบ้านตามโครงการสังฆประชานุเคราะห์แก่ผู้ยากไร้ณบ้านเลขที่ 55 หมู่ที่ 8 ตำบลงิ้วราย อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีสำหรับการสร้างบ้านสังฆประชานุเคราะห์แก่ประชาชนผู้มีฐานะยากไร้หลังนี้ ถือเป็นหลังที่ 7 ของอำเภอเมืองลพบุรี เนื่องจากสภาพปัญหามีฐานะยากจน มีผู้พักอาศัยรวม 4 คน พ่อแม่ลูก ซึ่งองค์การบริหารส่วนตำบลงิ้วราย ได้สำรวจพบว่าบ้านเดิมมีสภาพฝาผนังผุพัง มีหลังคารั่ว เวลามีฝนตกและลมพัดน้ำเปียกเข้ามาในบ้าน ทำให้อาศัยกันอยู่อย่างยากลำบาก ประกอบกับเจ้าของบ้านคือนายวิเชียรเป็นผู้ป่วยติดเตียงและอายุมาก ไม่สามารถช่วยเหลือตนเองได้ ซึ่งภรรยาเพิ่งเสียชีวิตไปเมื่อวันที่ 9 ธันวาคม 2567 โดยความช่วยเหลือจากคณะสงฆ์อำเภอเมืองลพบุรี พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดลพบุรี มาร่วมด้วยช่วยกันสร้างบ้านหลังนี้จนแล้วเสร็จสมบูรณ์ พร้อมมอบการสร้างบ้านหลังนี้ โดยประสานความร่วมมือเป็นการร่วมมือกันระหว่างวัด บ้าน ราชการ เป็นไปตามความดำริความประสงค์ของพระเดชพระคุณเจ้าคณะภาค 3 ที่จะให้คณะสงฆ์ให้การช่วยเหลือชาวบ้านที่มีที่อยู่อาศัยชำรุดทรุดโทรมเป็นการช่วยเหลือเกื้อกูล ก่อให้เกิดประโยชน์แก่มหาชน และเป็นการยกระดับความเป็นอยู่ของประชาชนให้ดียิ่งขึ้น โดยใช้งบประมาณทั้งสิ้น 150,000 บาท พร้อมกันนี้คณะสงฆ์จังหวัดลพบุรีได้นำถุงยางชีพมอบให้แก่ประชาชนกลุ่มเปราะบางจำนวน 15 ครัวเรือน และมอบข้าวสารบรรจุถุงถุงละ 5 กิโลกรัม ให้แก่ประชาชนจำนวนกว่า 400 ครัวเรือน พร้อมทั้งจัดตั้งโรงทานดูแลประชาชนที่เดินทางมาร่วมพิธีเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567